อ๋อถึงแล้วนะครับ บ้านอะไรนะบ้าน ห้วยกุ๊บกั๊บ ทางสุดยอดมาก <laughs> ถนนที่เห็นด้านล่างคือถนนที่เมื่อเช้าที่ทาง น้องโฮมสเตย์ขับรถลงไปรับเรานะฮะ ลงไปก็จะเป็นเนินเขาไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆความชันก็ ชันในระดับหนึ่งเลยครับ ที่พักในวันนี้นะครับ ทั้งทั้งโฮมสเตย์เลยมีผมกับหลานสองคนนะ ที่นอนประมาณ ยี่สิบที่ห้องน้ำสี่ห้องนะเหมาเราเหมากันหมดเลย วิวอย่างที่เห็นนะสวยสุดยอดมาก เรามาถึงที่บ้านกุ๊บกิ๊บนะ บ้านละเออบ้านกุ๊บกั๊บ
ชื่อเรียกยาก
<laughs> หลังนี้มีทั้งหมดสี่ห้องนะฮะ แต่ว่าเรากับหลานชายเหมากันสองคนเลย <laughs> ห้องนอนที่เราจะนอนคืนนี้นะครับ อ่าเป็น วี พี ชุดใหญ่เลยครับ <laughs> มันจะสวรรค์ชั้นดีเลย บริเวณที่พักของเรานะครับผม สี่ห้องฮะแต่ว่าอยู่กันแค่สองคน อาหารเช้ามื้อนี้นะครับท่ามกลางเสียงไก่ร้องเพลงให้ฟังนะฮะ มื้อเช้าจะรวมอยู่ในแพ็กเกจอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เช้าจะมีเช้านี้เป็นข้าวต้ม เช้านี้ที่บ้านอาบูบายานะครับ ด้านล่างเราจะเห็น สายหมอกไหลเหมือนแม่น้ำนะฮะ ความสวยงามสุดจะบรรยายเลยครับ คุ้มค่ามากเลยที่ได้ขึ้นมาแล้วก็ตื่นมาช่วงเวลานี้ฮะ